เอิ้นกันขึ้นมาแล้ว มื้อนี้วันที่ 4 มาเบิ่งหมาน้อยอีกแล้ว มื้อวานมาพ้อเอาข้าวมาให้กินหิว มื้อนี้ต้มข้าวมาให้กินครับ แข็งแรงขึ้นกว่าเก่าอยู่ แพนด้าออกมากินแล้ว ใส่ชื่อแพนด้าให้ นั่นแพนด้าสองตัวนะ <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์ มันหนาววะ ยังบ่ขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่า ขึ้นมากิน ขึ้นมากินแล้ว มาแปลงทางให้ แนวมันหมุ่นอยู่ในฮูเนาะ มาแปลงทาง ขี้ดินมันไหลลงไป ไปจกขึ้นมาให้ใหม่ พากันมากินแล้ว ตัวหนึ่งคือบ่ขึ้นมา จ่อยอยู่ในฮู มื้อนี้วันที่ 4 มาเบิ่งมันอีก มันเติบโตไปเท่าไหร่ มันกินข้าวเป็นแล้วก็ดีใจนำมันนั่นล่ะ โอ้ย แม่มันจักไปไสเนาะ คือแม่มันหลอยมาให้นมแล้วบ่ แนวบ่แม่นหมาเจ้าของเนาะ หมามันมาออกอยู่พี้ มันสงสารมัน ไกลบ้านอยู่แน่ ไกลเฮือนอยู่แน่ อยู่คนละฟากฝั่ง มันอยู่ดินต่อแดนเขาเจ้านี่ เขาเจ้าอยู่ฟากฮั้วทางนั้น บ้านผมมันอยู่ทางพู้น พู้น ไกลเป็นเคิ่งกิโลพู้น ผู้ใดมาเบิ่งติว่าตัวใดมาออกลูกอยู่นี่ คือตัวใด พากันกิน พากันกิน ลูกกำพร้ากำพร้อย เลี้ยงบ่ไหวตั๊ว มาเห็นแล้ว จักสิเพิ่งไผ คันบ่เพิ่งคน ว่าซั่นก็สิเป็นหมาขี้ลักเลย คันบ่ให้อาหารมัน บ่เอาไปเลี้ยงดู ต่อไปก็สิหาลักกิน กัดไก่กัดหยังเขาเจ้าแหล้ว เช้าวันที่ 4 พฤศจิกา 2565 มาเลี้ยงหมาอีกแล้ว <laughs> ไคแน่เพิ่นขึ้นมากิน มาสามรอบแล้วเด้นี่ บ่ทันขึ้นมา มันหนาวบ่ แต่ 6 โมงครึ่งพุ้น ครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเติมข้าวให้มันอีกครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ จากพ่อใหญ่สมคิด วิลาวุฒิ